วันนี้จะพามาดู iPad Air 11 นิ้ว รุ่น 2025 เครื่องนี้มันเด็ดยังไง เดี๋ยวไปดูดีไซน์กัน หน้าจอและตัวเครื่องบางเบามาก ความหนาแค่ 6.1 มิลลิเมตร น้ำหนักเพียง 477 กรัม ถือพกพาง่ายมาก ส่วนของหน้าจอเป็น Liquid Retina 11 นิ้ว ความละเอียด 2360 คูณ 1640 พิกเซล สีสดคมชัด True Tone และ P3 Wide Color จะดูหนังเล่นเกมหรือวาดภาพกับ Apple Pencil รุ่น 2 นี่ฟินสุดรุ่นนี้รองรับ Magic Keyboard Smart Keyboard Folio ทำงานเหมือนโน้ตบุ๊ก และมาในส่วนของตัวชิป ใช้ชิป M3 8 Core CPU 9 Core GPU และ 16 Core Neural Engine RAM 8 GB และ Storage สูงสุด2 TB เก็บไฟล์ได้เยอะ ใช้งานได้ยาวๆ ตัวกล้องหน้าเขาให้มา 12 ล้านพิกเซล Ultra Wide พร้อม Center Stage กล้องจะปรับมุมมองให้อัตโนมัติ ให้คุณอยู่ตรงกลางทุกครั้ง กล้องหลัง 12 ล้านพิกเซล ถ่ายภาพและวิดีโอ 4K คมชัดสีธรรมชาติ ในส่วนตัวของแบตเตอรี่ ใช้งานได้สูงสุดถึง 10 ชั่วโมงต่อวัน น้ำหนักเบาบวกแบตอึดบวกประสิทธิภาพสูงทำให้ใช้ได้ทั้งวัน งั้นเรามาสรุปกันเลยดีกว่าครับ ถ้าคุณอยากได้แท็บเล็ตเครื่องเดียวจบ ไม่ว่าจะเรียนออนไลน์ ทำงานเอกสาร ตัดต่อวิดีโอ วาดภาพ หรือสร้างคอนเทนต์ iPad Air 11 นิ้ว 2025 คือเครื่องที่ครบเครื่อง